สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลจากเรื่องกินทามะกันนะครับผม เปลี่ยนแนวเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนิดนึงเนาะ <laughs> งานจากค่าย BANPRESTO ครับผม กินทามะตัวนี้จะอยู่ในลายของ Ichiban kuji งานจับฉลาก B ครับผม เช่นเคยครับผม ถ้าใครรู้จักตัวละครตัวนี้อยู่แล้วสามารถกดข้ามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็แม่ <laughs> อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเหมือนกันครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะเมื่อปี สองพันสาม สองพันสี่ ประมาณนั้นแล้วก็ เพิ่งจบไปเมื่อปี สอง ปีที่แล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวอาจารย์ฮิเดฮิเดอากิโซราจิของเราเนี่ยเขาจะเขียนต่อไหมหรือว่าโดนลิขสิทธิ์แบนไปแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวอาจารย์แกเองเนี่ยครับผมแม่ล้อเลียนชาวบ้านซะไปทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ์ตูนเกมหนัง โอ้จัดเต็มจริงๆครับผมอาจารย์คนนี้ <laughs> ส่วนตัวละครที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยครับผมก็แน่นอนชื่อว่าซากาตะกินโทกิจะมีฉายาว่าอสูรสีขาวชิโรยาชะครับผมตัวกินโทกิเองเนี่ยครับผมเป็นเจ้าของร้านรับจ้างสารพัดรับจ้างแหมชื่อร้านเองเนี่ยก็สุดจะงงอยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่จริงๆครับผมนี่คือชื่อร้านของกินโทกิจริงๆนะครับผมคือตัวร้านของกินทามะเองเอ้ยตัวร้านของตัวกินโทกิเองเนี่ยครับผมรับจ้างสารพัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆงานตามหาแมวหรือว่างานใหญ่ๆอีเวนต์ใหญ่ๆเขาไปทั้งหมดเลยนะครับผม <laughs> ขอแค่ได้เงินมาจ่ายค่าเช่าห้องนะครับผมจ่ายค่าเช่าร้านให้คุณโอทาเอะได้เดือนเดือนต่อเดือนนี้มันก็ดีมากๆแล้วนี่ยังไม่รวมที่จะต้องจ่ายค่าจ้างลูกน้องอีกสองคนอย่างจินปา <laughs> ชินปาจิกับคางบุระนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมนะเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเหมือนทำงานฟรีและกินนอนอยู่ที่นี่เลย <laughs> นะครับผมและแน่นอนครับผมว่าตัวเรื่องกินทามะเองเนี่ยครับผมถือเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ล้อเลียนชาวบ้านเขาเยอะที่สุดแล้วเท่าที่ผมจำความได้นะเท่าที่ผมแบบเคยเจอมาแล้วก็พอจะนึกออกนะครับผมก็จะมีเรื่องนี้แหละที่แบบว่าล้อเลียนเขาไปทั่วเลยในวงการการ์ตูนเองเนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นโจโจ้บีเทพมรณะโคนันอาคุโรโกโนะบาสเกตอาอาจารย์โคโรเซนเซนะครับผมโทริโกเดธโนตกันดั้มนี่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด มาเต็มตัวเลยครับ <laughs> นะส่วนโดราเอมอนนี่อันนี้หนักครับผมมาเป็นเพลงเลย
タンタンパパッパこんなこといいなできたらいいなあんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
ก็นั่นแหละครับ <laughs> และแน่นอนครับผมว่าตัว One Piece เองเนี่ยก็ไม่รอดนะ ส่วนดราก้อนบอลเนี่ยครับผมโดนขยี้แบบหนักๆเลย <laughs> ตัวดราก้อนบอลเป็นหนึ่งเรื่องที่ตัวอาจารย์โซราจิเองนะครับผมขนเอามาล้อเลียนเพียบเลยนะ <laughs> ส่วนในเรื่องวงการการ์ตูนเนี่ยผมว่ามันยังมีอีกแหละ มันมีเยอะเลยครับผม ส่วนตัวเกมเนี่ยตัวมาริโอเนี่ยก็โดนครับผมถึงขั้นล้อเตอร์ติสอ่ะ <laughs> ยอมใจอาจารย์แกจริงๆเลยนะครับผมผมอยากรู้จริงๆว่าตัวอาจารย์แกเองเนี่ยจะโดนพวกลิขสิทธิ์บ้างไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆขนาด Final Fantasy เจ็ด นะครับผมตัวคลาวเองอ่ะพี่คลาวของเราเนี่ยก็ไม่รอดครับผมมาเต็มตัวเลย <laughs> นี่ยังไม่รวมพวกวงการหนังนะครับผมที่ตัวกินทามะเองเนี่ยเอามาล้อผมเองเนี่ยครับผมไม่เคยคิดว่าอาเฮียจอห์นแลมโบ้เนี่ยครับผมจะมาโผล่ในการ์ตูนเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งซึ่งเฮียแกมาโผล่เรื่องนี้โดนมาล้อเลียนด้วยเช่นเดียวกัน และก็อีกเรื่องหนึ่งหนักๆเลยก็คือตัว Star Wars ครับผมมาทั้งอาจารย์โยดาอ่าดาร์ธเวเดอร์แล้วก็ไอตัวเปิดนะครับผมตัวเปิดเรื่องของตัว Star Wars เองเนี่ยก็ถูกเอามาล้อเลียนด้วยเช่นเดียวกัน เออ นี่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 ยังมีเรื่องนี้อีกอ่าเบอร์เซิร์กนะครับผมยังมีเรื่องเบอร์เซิร์กด้วยที่โดนเอามาล้อเลียนกับอ่าเรื่องอะไรนะอ่าเทพเจ้าหมัดดาวเหนือ <laughs> อันเนี้ยก็ไม่รอดครับผมยังโดนโดนโดนด้วย <laughs> ก็มันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมที่ตัวอาจารย์สุรจิเองเนี่ยยัดลงไปในเรื่องกินทามะแล้วเอามาล้อเลียนกันเล่นๆสนุกฮาๆแต่เห็นการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่เวลาฉากที่มันเป็นฉากบู๊เขียนเนื้อเรื่องที่เป็นการดึงเข้าดราม่าหรือว่าการเล่นมุกตบมุกตลกโปกฮาเนี่ยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากๆเลยครับผมส่วนตัวผมเองกับเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคงเป็นหนึ่งความทรงจำที่ดีแล้วก็ขึ้นหิ้งของผมตลอดไปเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเอาประมาณนี้นะกันเนาะเดี๋ยวจะออกทะเลไปยืดยาวซะมากกว่านี้นะครับผม <laughs> ไปครับเราไปดู artwork ของตัวกล่องก่อนดีกว่านะสำหรับ artwork ของตัวกล่องครับผมด้านหน้ากับด้านข้างกล่องเนี่ยครับผมก็จะเปิดเป็น window ให้มองเห็นตัวโมเดลทั้งด้านในเลยนะครับผมทางด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านข้างกล่องนะครับผมเปิดให้มองเห็นตัวโมเดลด้านในทั้งหมดเลยส่วนด้านหน้ากล่องนะครับผมทางด้านขวาบนเนี่ยจะเป็นตราสัญลักษณ์ของ BANPRESTO ทางด้านซ้ายบนจะเป็นตราสัญลักษณ์ของอิชิบังคุจินะครับผมส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกว่างานนี้เป็นงานจับฉลาก B นะครับตรงกลางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชื่อเรื่องของกินทามะนะแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยครับผมทางด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่าเขาเปิดช่องเป็นตัว window ให้มองเห็นตัวโมเดลด้านในแบบใหญ่ๆเลยทั้งสองฝั่งส่วนทางด้านบนครับผมก็จะมีตัวที่บ่งบอกว่าเป็นงานจับฉลาก B นะครับผมแล้วก็ตัวเรื่องกินทามะสัญลักษณ์ตัวโลโก้กินทามะนะครับผมด้านหลังด้านหลังเนี่ยครับผมก็จะผมแล้วก็จะมีพวกคำเตือนนะแล้วก็จะมีตัวโมเดลนะครับผมของตัวกินทามะอยู่ด้านล่างด้วยส่วนทางด้านล่างกล่องไม่มีอะไรครับผมก็จะเป็นล้นๆเขียวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของตัวกล่องเมื่อแกะกล่องออกมาครับผมสิ่งหลักๆที่เราจะได้หนึ่งเลยคือตัวฐานตัวฐานจะได้มาเป็นทรงเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ตัวสกรีนตัวฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีและก็สวยงามเลยเนาะแล้วเขาก็จะเจาะรูตรงนี้ครับผมไว้สำหรับตัวเสาค้ำนะครับผมเสาค้ำส่วนหนึ่งที่เราจะได้ใน part ของพวกเสาค้ำนะครับผมหนึ่งเลยก็คือตัวฐานน้ำแข็งฐานใสที่อยู่ตรงเท้าของตัวกินทามะครับผมอันนี้หนึ่งตัวตัวเสาค้ำตัวเสาค้ำเนี่ยจะได้มาเป็นชุดนี้หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็ตัวเสาค้ำเนี่ยผมชอบมากเลยอย่างหนึ่งคืออ่าปกติงานทั่วไปครับผมเวลาเขาใส่เสาค้ำคือเสียบกับตัวฐานแล้วก็ มีโอกาสที่ตัวที่เสียบตรงนี้เวลาดึงออกอ่ะมันจะหักแต่ว่าเขาแก้ปัญหาอย่างนี้ครับคือเขาให้ตัวนี้มาหนึ่งชิ้นเพื่อเสียบเข้าไปในตัวฐานแล้วก็เอาเสาค้ำเนี่ยเสียบเข้าไปในตัวหมุดตัวนี้อีกทีนึงซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ผมชอบแนวความคิดในการแก้ปัญหาเรื่องเสาค้ำตรงนี้มากเลยครับผมกับอีกส่วนหนึ่งที่เขาให้มาเลยนั่นคือตัวลูกโลกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน background ที่เขาให้มาหนึ่งชิ้น ส่วนใน part ของโมเดลครับผมเขาจะให้มาชิ้นเต็มแบบนี้เลยนะครับผมชิ้นเดียว pure ๆเลยครับผมก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผมสำหรับเมื่อแกะกล่องออกมาสำหรับตัวโมเดลครับผมคือต้องบอกก่อนว่ากินโทกิตัวนี้เนี่ยงานออกแบบของเขาเนี่ยอยู่ในหน้าปกของกินทามะเล่มที่หนึ่งนะครับผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ยทำให้ผมอ่ะรู้สึกว่าอยากเก็บตัวนี้มากขึ้นเพราะว่ามันอยู่ในหน้าปกเล่มหนึ่งนี่แหละ <laughs> มันดูน่าจดจำดีนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมมีแนวคิดในการเก็บโมเดลคืออยากเก็บตัวละครในเรื่องที่ผมชอบเนี่ยอย่างละตัวสองตัวซึ่งสุดท้ายมันก็บานปลายไปเรื่อยนะครับผม <laughs> มาเรามาดูตัวโมเดลกันใกล้ๆดีกว่าครับผมเริ่มต้นจากตัวใบหน้าเนาะสำหรับตัวใบหน้าครับผมตัวเค้าโครงอ่ะตัวเค้าโครงใบหน้าของกินโทกิตัวนี้ครับผมทำออกมาได้ดีนะดีเลยครับผมคือเค้าโครงเนี่ยตัวสรีระเค้าโครงใบหน้าตัวคางตัวริมฝีปากนะครับผมทำออกมาได้ดียกเว้นอย่างเดียวครับผมในส่วนนี้ผมมองว่างานเค้าโครงใบหน้าของกินทามะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำออกมาได้ยากและเลียนแบบยากมากเลยนั่นก็คือตัวแววตาครับผมตัวแววตาของกินทามะผมคิดว่านะครับผมการที่จะทำให้เหมือนกับตาในมังงะหรือว่าในอนิเมะเนี่ยแววตาของตัวกินทามะทำออกมาได้ค่อนข้างยากมันจะแตกต่างจากพวก โบอาแฮนค็อกที่หน้าหวานหน้าสวยซะจนทำยากแต่อันเนี้ยมันแค่แววตาครับผมที่ทำยากแต่ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายนะครับผมยังมีหลายๆมุมที่มองเห็นก็รู้ว่าเออเนี่ยกินทามะเนี่ยกินโทกินะครับผม <laughs> ก็องค์โดยรวมทำออกมาได้ดีครับผมงานลงสีถือว่าโอเคครับผมแล้วก็ตัวใบหน้าเนี่ยไม่มีสีเลอะไม่มีสีเปอะให้ได้เห็นถัดขึ้นมาด้านบนครับผมตัวทรงผมงานทรงผมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสเปะสปะไปสักนิดนึงแล้วก็มีให้เห็นตัวรอยข้อต่อแบบชัดเจนไปสักหน่อยนะครับผมทำให้ตัวผมเองเนี่ยถ้าจะหักเนี่ยก็คงจะหักเรื่องนี้ซะเยอะแต่งานลงสีเขาอะผมกลับมองว่างานลงสีทำได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานไล่สีตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปจนสีขาวตัวสีผมของตัวกินโทกิเองนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นสีขาวแต่พองานลงสีในมังงะเนี่ยเราจะเห็นหลายๆฉากที่ว่าเขาจะไล่สีฟ้าสีฟ้าอ่อนจนไปถึงสีขาวด้านบนแต่ตัวบางฉากเองเนี่ยครับผมก็จะเป็นสีขาวเพียวไปเลยเนาะ <laughs> ทำให้ตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการออกแบบมาด้วยการไล่สีผมแต่ตัวสีผมเอาจริงๆในมังงะเนี่ยเท่าที่ข้อมูลของตัวกินโทกิเองมีนะครับผมคือเขาอาจจะเป็นคนที่มีผมหยักโศกแต่การที่จะปั้นหรือว่าการที่จะวาดผมให้เป็นผมหยักโศกได้เนี่ยผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับผมมันทำให้ตัวเนี้ยบางมุมเนี่ยครับผมอย่างด้านเนี้ยมันจะดูสเปะสปะไปสักนิดนึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะหักในจุดนี้ผมก็มองว่าเออมันก็มันก็เป็นกินทามะดีแต่บางมุมผมก็มองว่าเฮ้ยมันเป๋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 มันชี้มั่วไปหมด <laughs> นะครับผมแต่องค์โดยรวมทำออกมาได้ดีครับผมดีมากๆเลยสำหรับงานไล่สี งานเล่นสีของตัวไล่สีตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนอันนี้ทำได้ดีครับผมอันนี้ผมยอมรับเลยแต่มันก็ยังมีเรื่องอ่าที่ต้องหักนะคือตัวที่เป็นข้อต่อเห็นชัดเหลือเกินนะครับผม <laughs> ถัดลงมาด้านล่างครับผมเรื่องตัวชุดงานลงสีของตัวชุดงานเก็บรายละเอียดของตัวชุดเนี่ยเอาเป็นชุดด้านในที่เป็นสีดำก่อนนะครับผมตัดด้วยขอบสีแดงตามแบบในมังงะเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็ตามแบบในอนิเมะด้วยซึ่งงานตัดเส้นตัดขอบงานลงสีตรงนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับผมเป็นอีกหนึ่งงานที่ผมมองว่างานลงสีเนี่ยทำได้ดีนะแล้วก็งาน คิว ซี เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ work พอสมควรเลยแล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผมงานเก็บรายละเอียดของเขาเนี่ยเออดูดูดีนะตัวงานตัดเส้นตรงเสื้อเนี่ยครับผมถ้าสังเกตดีๆมันจะมีงานจุดแล้วก็เป็นขีดจุดแล้วก็เป็นขีดงานตรงนี้เนี่ยหลายๆงานเนี่ยเราจะเห็นว่างานลงสีเนี่ยเขาจะเลยเส้นเลยขอบบิดเบี้ยวอะไรไปบ้างงานลงสีเลอะบ้างแต่งานนี้ครับผมทำออกมาได้ดีมากๆเลย <laughs> เพราะว่างานลงสีของเขาเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเนี้ยบพอสมควรนะครับผมถึงแม้ว่างานลงสีเขาอ่ะจะไม่ได้คมขนาดนั้นแต่ก็นี่ครับผมถือว่าเป็นงานลงสีที่ดีงานตัดชุดครับผมงานลงสีพวกขอบของตัวชุดอ่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นสีเปื้อนสีเปื้อนในตรงนี้สักเท่าไหร่เลยนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ work มากเลยครับผมแต่ก็ยังมีจุดที่เลอะเปื้อนให้ได้เห็นเช่นเดียวกันอย่างตรงนี้ครับผมคือตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมีตรงจุดนี้แหละมั้งที่เป็นจุดเดียวสำหรับพวกงานสีเลอะสีเปื้อนนะครับผมถ้าดูดีๆข้างในเนี่ยมันจะเป็นงานถลอกด้วยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายส่วนงานรายละเอียดลงสีของตัวชุดผมมองว่างานความคมของสีครับผมความเข้มของสีนะประมาณนี้ผมมองว่าโอเคแล้วก็งานตัดสีตัดเส้นก็ถือว่าใช้ได้ครับผมไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะดูดีมากๆเลยตลอดทั้งตัวชุดนะครับผมมันจะมีบางจุดแหละที่แบบว่าลงสีแบบขาดขาดสีมันกินไม่เต็มตรงจุดที่มันควรจะต้องเต็มนะครับผมแล้วก็มีสีเลอะที่แบบว่าปลิ้นออกมาด้านนอกให้เห็นนิดหน่อยก็คือตรงนี้นะครับผมแต่องค์โดยรวมแล้วผมมองว่างานลงสีเขาเนี่ยก็ยังทำได้ดีนะครับงานเก็บรายละเอียดของรายละเอียดตัวชุดที่มันเป็นรายละเอียดรูปแบบตรงนี้ผมมองว่าเออก็ใส่ใจในรายละเอียดได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมส่วนตัวเข็มขัดอ่างานเก็บรายละเอียดตัวเข็มขัดเนี่ยก็ <laughs> นั่นแหละครับผมเห็นชัดๆเลยว่ามันเลยเส้นเลยขอบมาหน่อยนึงแต่มันก็ยังอยู่ในสิ่งที่รับได้สำหรับผมอยู่ดีนะครับผม <laughs> ถัดขึ้นมาด้านบนนิดนึงครับผมก่อนที่จะลงไปด้านล่างนั่นก็คือตัวมือตัวมือเนี่ยครับผมรายละเอียดของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรมากแต่ว่างานเก็บรายละเอียดของตัวมือเนี่ยก็พอสมควรครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปทั้งสองมือเลยนะมือด้านบนด้วยครับผมรายละเอียดที่มันเป็นพวกตัวเล็บหรือว่างานลงสีที่ตัวเล็บเนี่ยผมมองว่าบางงานมันไม่มีก็ดีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งงานนี้เขาไม่ได้ใส่สีให้ตัวเล็บมาซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับ <laughs> มันจะได้ไม่ดูเด่นตรงจุดนั้นเกินไปนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดพวกอ่าเส้นที่มือเนี่ยครับผมพวกเส้นตามนิ้วมือเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้เห็นเท่านั้นเองส่วนอื่นเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีแล้วนะครับผมไปลงไปดูด้านล่างกันอีกนิดนึงงานเก็บรายละเอียดของตัวดาบไม้โทยาโกะนะครับผมเขาสกรีนคำว่าโทยาโกะมาด้วยอันนี้เนี่ยผมแบบโอ้กรี๊ดมากๆเลยนะครับแต่นิดนึงที่เขาไม่ได้ใส่ detail มานั่นก็คือรายละเอียดของตัวลายไม้อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาให้เขาจะใส่เป็น ตัวลงสีธรรมดาเพียวๆไม่ได้มีลายไม้ให้ได้เห็นซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เสียดายครับผมแต่งานลงสีเนี่ยสีเลอะสีเปอะเนี่ยค่อนข้างมีน้อยเนาะผมยอมรับมากเลยว่างาน คิว ซี ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมถัดลงมาครับเรื่องตัวกางเกงตัวกางเกงอันนี้เนี่ยผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่างานลงสีของตัวกางเกงส่วนใหญ่อะเขาจะทำออกมาเป็นสีที่เหมือนกับสีของตัวเสื้อสีดำเพียวๆสีดำตุ่นๆหรือว่าสีดำแบบดำปลื้นเหมือนจะเป็นดำอ่าดำเงาแต่อันเนี้ยครับผมเขาลงสีมาแบบดำประกายประกายของตัวกางเกงที่มันเป็นเหมือนกางเกงผ้าไหมอ่ะอ่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นสีแบบไหนอะนะ <laughs> แต่งานลงสีตรงนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับผมมันจะเป็นแบบประกายประกายเมื่อเมื่อเงาเงาให้เห็นคือมันไม่ใช่ดำเงาเหมือนเงาแบบรองเท้าอะครับผมมันเป็นเงาแบบอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นดูเป็นประกายประกายนิดนึงซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าโอเคมันสวยมากเลยแล้วก็มันไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวเสื้อนะครับผมถ้าเราเห็นตัวเสื้อเนี่ยสังเกตดีๆว่าสองสีเนี้ยไม่เหมือนกันนะเออทำออกมาดูดีครับผมใส่ใจเรื่องรายละเอียดตรงนี้ดีมากๆเลยด้านล่างครับผมตัวรองเท้าตัวรองเท้าเขาเนี่ยจะเป็นตัวรองเท้าบูททรงสูงสีดำซึ่งรายละเอียดของตัวรองเท้าเนี่ยปกติแล้วทั่วไปจะไม่ค่อยได้ใส่อะไรกันมามากนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าครบแล้วก็มีตัวอ่าเหมือนเข็มกัดตรงเท้าเนี่ยให้ด้วยมีงานใส่สีตรงเข็มกัดเท้ามาให้ด้วยหน่อยนึงทั้งสองข้างเลยนะครับผมอ่าทั้งสองข้างเลยและงานลงสีของตัวเท้าเนี่ยตัวรองเท้าเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมผมชอบงานลงสีเขามากเลยมันคือดำเงาที่เป็นเงาจริงๆนะครับผมมันไม่ได้เป็นดำตุ่นๆเป็นลงสีเหมือนกับว่าตัวดำด้านมาให้อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบจริงๆเลยนั่นก็คือสีเลอะสีเปิดมันมีให้เห็นน้อยถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นหนึ่งในงานเก่าที่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสาม หรือว่า สองพันสิบสี่ ประมาณนั้นซึ่งมันก็หลายปีมากๆแล้วแต่ว่าตัวนี้มันเป็นงานเก่าที่ คิว ซี ดีมากๆเลยนะครับผมอีกจุดหนึ่งครับผมไม่พูดไม่ได้นะ <laughs> สำหรับจุดนี้คือตัวฐานครับผมงานรายละเอียดของตัวฐานเนี่ยคือทำออกมาได้ดีคือธีมตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นธีมที่เขากระโดดออกมานอกโลกแล้วตัวนี้ครับผมเขาก็ใส่พวกสีดำของตัวอวกาศแล้วก็ตัวดาวตัวลูกโลกมาให้ด้วยเขาใส่มาให้อยู่ในอ่าแผ่นของตัวฐานเออก็เข้าใจคิดดีครับผมเข้าใจเล่นดีแล้วก็ตัวลูกโลกเนี่ยเขาก็ให้มาด้วย <laughs> ซึ่ง detail ของตัวลูกโลกครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันก็จะเป็นพวกท้องฟ้ากับตัวสีฟ้าของน้ำทะเลเท่านั้นเองแต่ผมแอบแอบดีใจที่ว่าเขาใส่มาให้ด้วยถึงแม้ว่ามันอาจจะดูก้องแก๊งไปสักนิดนึงเพราะว่าตัวเนี้ยแค่ดันขึ้นมาหน่อยเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับผมมันไม่ได้ยึดตัวอ่าตัวฐานได้ดีสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นหนึ่งจุดที่ตัวผมเองน่าเสียดายแต่ถ้าเรามาตั้งโชว์แล้วอะครับผมมันก็ไม่ได้จับหรือไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันก็สมเหตุสมผลดีนะครับผมแต่ผมก็อยากให้มันแบบแน่นๆสักนิดนึง <laughs> ส่วนตัวฐานครับผมตัวฐานเนี่ยเขาให้มาสองชิ้นซึ่งมันเป็นส่วนที่น่าจะเป็นส่วนที่ผมชอบอีกหนึ่งส่วนเหมือนกันนะครับผมคือหนึ่งคือตัวฐานด้านล่างเนี่ยเขาให้มาเป็นฐานน้ำแข็งกับอีกจุดหนึ่งที่เป็นฐานตรงนี้เขาให้มาเป็นฐานเหลี่ยมแล้วก็เป็นสองชิ้นแยกออกมาซึ่งเขาจะเป็นฐานที่ดันหลังตัวกินทามะอยู่นะครับผมด้านหลังอย่างนี้ผมมองว่าเออเขาใส่ใจดีอะเพราะว่าถ้าไม่มีฐานตัวนี้มันอาจจะแบบว่าเอนหลังแล้วก็ล้มไปเลยก็ได้นะครับผมตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองนะว่าถ้าไม่มีฐานแล้วเนี่ยมันจะเอนหักหรือเปล่าอันนี้ผมขอไม่เสี่ยงแล้วกันเนาะ <laughs> ผมเพิ่งเห็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่างานเก็บรายละเอียดของตัวชุดไอ้พวกพวกรอยยับอะไรพวกนี้มันก็มีให้เห็นแซมๆมาบ้างนะครับผมแต่รายละเอียดเขาอาจจะไม่ได้คมสักนิดนึงนะพวกเพราะว่าพวกงานพวกรอยยับเนี่ยก็มันเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ตัวชุดของตัวโมเดลเนี่ยมันดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็น detail ที่เขาพยายามใส่มาให้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีให้ได้เห็นพวกรอยยับของตัวชุดอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ครับผมถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดสีดำยาวจนไปถึงข้างในเลยนะเออเขาใส่ใจในรายละเอียดดีเนาะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะเป็นประมาณนี้น่าจะครบแล้วมั้งนะครับผม <laughs> น่าจะไม่มีตกหล่นตรงไหนเนาะวันนี้ผมอาจจะพูดแบบวกไปวนมาสักนิดนึงนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆครับผมเพราะว่าตัวผมเองเมื่อคืนดันนอนน้อยซะงั้น <laughs> คือนอนไม่หลับนั่นแหละครับผมอีกส่วนหนึ่งครับส่วนที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับผมนั่นก็คือส่วนสูงส่วนสูงรวมฐานแล้วด้วยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ซี เอ็ม นะครับผม สิบแปดถึงสิบเก้า ซี เอ็ม ประมาณนั้นก็มีส่วนสูงพอประมาณเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับผมผมได้มาจากที่เมกะพลาซ่าตอนช่วงแรกๆที่ผมเริ่มเก็บสะสมโมเดลตอนนั้นเนี่ยผมยังจำราคาได้อยู่เลยที่ผมได้มาในราคา หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งตอนนี้ครับผมผมเองก็ไม่ชัวร์ว่าราคามันจะขึ้นหรือราคามันจะลงไปจนถึงขนาดไหนแล้วอันนี้เนี่ยต้องลองหาค่าตัวปัจจุบันเขาดีๆนะครับผมเพราะว่าค่าเงินเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่าค่าเงินมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นราคาของตัวโมเดลเนี่ยมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับผม <laughs> ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง <laughs> มาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมตัวโมเดลถือว่าเป็นงานเก่าที่งานเก่าอีกแล้วนะครับผมเป็นงานเก่าที่ คิว ซี ดีครับผมผมยอมรับเลยว่าตัวนี้เนี่ยงาน คิว ซี ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วก็งานลงสีของเขาเนี่ยแต่ละจุดที่เขาลงสีใส่รายละเอียดใส่ detail มาให้เนี่ยผมมองว่าเออมันเป็นจุดที่งานดีงานลงสีดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับผมว่าตัวแววตาของกินโทกิเองครับผมมันทำยากคือแววตาเขามันแปลกๆอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่แววตาที่เหมือนตัวการ์ตูนทั่วไปเขาจะทำอันนี้ผมก็อธิบายไม่ออกเหมือนกันว่ามันควรจะต้องอธิบายยังไงแต่ว่าก็จึงถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมเรื่องงานลงสีอ่า detail ส่วนต่างๆองค์ประกอบส่วนต่างๆที่เขาทำออกมาแล้วก็งานที่เก็บรายละเอียดของงานสีจุดเล็กๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีถึงแม้ว่าจะไม่ได้คมกริบขนาดนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คืออ่างาน คิว ซี ครับผมตัวนี้เนี่ยงาน คิว ซี ก็ถือว่าแน่นพอสมควรเลยเพราะว่าสีและสีเปอะเนี่ยมันมีให้เห็นน้อยกับกันเป็นงานที่เก่าๆซะมากกว่าเนาะที่งาน คิว ซี เนี่ยมันดีกว่าสมัยนี้อันนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่น่าจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า คิว ซี ของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับผมมันเลยทำให้งาน คิว ซี ของสมัยก่อนเนี่ยมันแน่นแล้วก็มีสีเลอะสีเปอะให้ได้เห็นค่อนข้างน้อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับกินทามะอิจิบังคุจินะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับดูดีเนาะ <laughs> สำหรับส่วนตัวผมผมมองว่ามันมีอะไรดีๆหลายๆอย่างงานเก็บรายละเอียดตัวยิบย่อยๆตัวดาบไม้โทยาโกะงานสกรีนตัวตรงไม้ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยครับผมก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับผมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ช่วงนี้ drop ๆลงไปนิดนึงเหมือนกันถ้าสังเกตดีๆเสียงผมจะเริ่มแหบแห้งไปอีกแล้วนะครับผม <laughs> เป็นร้อนในด้วยแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยอันนี้หลายอย่างเหลือเกินนะครับยังไงทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
きらめく星座がお前を呼んでる。
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่จากกองควบคุมทรัพย์สินทางปัญญาครับ